ท่านผู้ชมป้าทิพย์ Channel มาตามแนวทางเนาะค่ะ อยู่ที่วัดป่าค่ะ ตามแนวทางค่ะที่มาขอย่าตะเคียนมื้อนี้ค่ะ ย่าตะเคียนเนาะค่ะบ่ธรรมดาเด้อย่าตะเคียนนี่ค่ะ เอาค่ะมื้อนี้ล่ะที่มาขอเพิ่นค่ะโอ้พี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะ โอ้เพิ่นถือเด้ ได้โชคได้ลาภนี่เพิ่นเอาถวายสูตรมาถวายค่ะ เอาเอาท่านผู้ชมค่ะ ไปตามแนวทางนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติสุขโตรัมพุโตนะโมพุทธายะปะทวีคงคาปะภูมิเทวาขอขมานิหังขอขมาเจ้าเจ้าเจ้าเราเทวดาที่อินพระพรหมยังวันอนาถธรณีเจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าตาเจ้าทวดงวดมื้อแลงนี่คือของงวดวันจันทร์ครับโชคลาภต่างประเทศเพิ่นกำนครเวียงจันทน์บ้านเฮาปู่เอ้ยบ้านเก่าบ้านปู่ย่าตาทวดงวดสิมาเมื่อแลงกลับเลยเถิดไปรัฐบาลไทยวันที่หนึ่งเดือนเมษามื้อนี้ผู้ที่ทำการขอโชคขอลาภคือป้าทิพย์
เอา
Channel นะครับเนาะเพิ่นขอโชคขอลาภฉะนั้นขอนิมนต์อัญเชิญเจ้าตีเจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าตาเจ้าทวดผู้สถิตอยู่บริเวณวัดว่าอารามแห่งนี้และสถานที่ป่าดงพงไพรแห่งนี้ขอมาร่วมมารุมมาตุ่มอยู่นี่เด้
ป่าเด้อวัดป่าค่ะ
อ ผลิตวานเมตังสเมตาปทันตาวิจิตจิตาปริตังปนันตุสาธุสักเคกาเมจรูเปสริสิกะรัตเตจันตริเควิมาเนติเประเทจคาเมตรุปนะหานิเคหะวัตุมิเตโภมาจยันตุเทวาภระภะ
วัดป่าเด้อพี่น้อง
วิสเบยะภัคคันตัปปนาคาเทสันตะสันติเกยังมุนิรวัจนังสาธโวเมสนันตุธัมมัสสวนกโลอยัมมทันตาธัมมัสสวนกโลอยัมมทันตาธัมมัสสวนกโลอยัมมทันตาพุทธัสสะวะโลยัมมทันตาธัมมัสสวนกโลยัมมสังฆัสสะนะวโรยัมมทันตาขอเทพเจ้าเราเทวดาจงลงมานิยมสมพรอีปูอีญาอีตาบิยศอยู่ในสถานที่วัดว่าอารามแห่งนี้และสถานที่ใกล้เคียงเมื่อนี้ผมเชิญเทวบุตรเทวดาและอารักษ์ที่หูแก้วตาทิพย์ที่ผู้เพิ่นมีปัญญาส่องแก่งส่องใสไปเห็นโชคเห็นลาภไปเห็นอาตัวโชคตัวลาภที่เพิ่นสิอำนวยอวยออกมาแรงสองทุ่มครึ่ง ตัวใดที่เพิ่นกาไว้ตัวใดที่เพิ่น คิดไว้ขอให้ปู่จงไปนำซองซองซองหูซองเห็น ถือติดไม้ติดมือมาฝากลูกฝากเต้าเด้อปู่เด้อ เอาตัวมันได้เงินได้ทองครับ ตัวใดบ่เป็นเงินเป็นคำเดียวมาหาเจเกิดมาบรรลุมันจะบ่มีเงินทองเงินตาซื้อเนี่ยมาฝากมาตอนผู้ขา มันสิบ่มีแนวมาถวาย อ่าสังฆะบูชาสนผู้ขาสาธุอันนี้น้ำปะนะสองขวดคือน้ำหวานครับผมเจ้าแม่เอ้ย ที่บอกข้าพระเลาะสิใส่เป็นแบบเขาพระได้ครับเด้อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ไปพร้อมกันหมดสุขูสุเราเนาะ สุรูป สุหมองสุบอนเนาะครับเนาะ
ตะเคียนนำ ตะเคียนคนละจุด
อิมังสุปะพยัญชนะสัมปันนังสาธุนังโอสนังพุทธกังวลังพุทธสะปุเจมะสาธุครับครับ ขันน้ำ แดง น้ำมีพ่อข้าพระเราะกับ ผู้เปิดมาขอปฏินะครับเนาะ เอาปู่เอ้ยยาเอ้ย เจ้าแม่ตะเคียนทองผู้ลำเลิศผู้ประเสริฐด้วยปัญญาขอมาโปรดมาเป็นสะพานแก้วสะพานทองมองเห็นโชคเด้อยาเด้อ ตัวใดมันสิได้เงินล้านประสานให้ส่งมาครับโตขึ้นลงยาวดอกผู้ขาเงินตาน้อยบ่มีหลาย ปัญญาขยายหลายตัวมันสิบ่มีเงินซื้อนะนะ ปัญญาถือเอาตัวจริงตัวใช่ตัวถูกใจเอามาบอกเด้อสวดเด้องวดมาแรงนะครับผมกับงวดวันที่หนึ่งรัฐบาลไทย อย่าขึ้นอย่าลงขอให้ตรงดิ้งจับไว้กอดไว้ดึงไว้อยู่ไว้ให้มันตรงครับลูกหลาน ขอสาธุ เอา
อืม
เขย่ามาที่ เขย่าเอาผู้เคยขอเคยไหวเคย
อืม
โชคเคยลาภเพิ่น
เอา เขย่าเซียมซีเด้อพี่น้องค่ะ
เออ
อ่ะป้าทิพย์ก็เขย่าเซียมซี เอาตัวแม่นๆเด้อจังออกมา
เออบอกเพิ่นแล้วเขย่าเลยบอกแล้ว
อืม
บอกเพิ่นแล้วว่างั้น
อืม
หมดทุกอย่างมีแต่เขย่าอย่างเดียว
เขย่าอย่างเดียว
เออเขย่าอย่างเดียวบ่มีแนวอื่นเลย ดึกอย่างเดียว
นึกอย่างเดียวอืม
อืม
เอา
อ๋อจังซี่แหละคนก็ได้เบิ่งเอาโลดตัวปุ้ย
เบิ่งเอา
หาเงินซื้อหวานซื้อ้ยาได้เถาะบ่มีเงินซื้อกินซื้อหวานซื้อยา
โอ ยเนาะ จังว่ามีแต่ปัญหาแต่เนาะ
<laughs> บ่ค่อยซื้อกินเนี่ยซื้อยาเนี่ยนะปู่
อืม รอยยิ้มก็ยิ้มบ่ออกเลยเด้อปู่เอ้ย
มันสุดซะด้วยเนี่ยมันหมดทางแล้วเด้เนี่ยมันก็ดันบ่ได้
อืมย่าตะเคียนเอ้ย ย่าสุดสุดปุดปันโจโคกพุ่นนี่นี่
ยากเด้ปู่
สุดปันโจโคก
มันสุด สุดมันจะคก
อืม
หนักเหมือนเข็นคกขึ้นเขาก่อนนะก็ว่า
อืม
<laughs> เอา
นักค่ะ
ย้ายหนักเด้อปู่ให้มอนนะบัดนี้เด้อ
เอาให้มวนๆให้แก้ปัญหาให้นักค่ะเด้อปู่เอ
ให้จับ ให้จับมืออยู่ใส่เด้อปู่เด้อ
้ย
จับมืออยู่ใส่ตัวแม่นตัวจริงตัวใช่เด้อปู่เด้อตัวใดมันจะได้เงินล้านประสานให้ส่งมา
ย่าเอ้ยย่าตะเคียนเอ้ยย่าตะเคียนเอ้ย ย่าตะเคียน
ตัวขึ้นลงยาวดอกผู้ขาเงินตาน้อยบ่มีหลายอย่างเอ้ย
เอาตรงๆเนี่ยเอาตรงๆเอาเว้าสั้นๆอืมเอาสั้นๆ
คันสลายหลายตัวมันสิบ่มีเงินซื้อ ยาถือเอาตัวจริงตัวใช่ตัวคักใจนั่นล่ะเอามาบอก
เอาตัว สั้นๆละเอาตรงๆ
ซื้อทีเดียวขอให้ได้เงินตาใส่ใส่ถุง
เอาสองตัวล่ะเอาเอาสองใหม่
สาธุ เอา สองตัวมาแรง
บ่บ่พอสาม
สองทุ่มครึ่งเด็กคนที่เอาออกหวย
มือแรง
ต่างประเทศนะครับ
คือมือมือนั่นละให้แม่นแม่นมือก็มาขอ
นครเวียงจันทน์บ้านเก่าเฮาคนละปู่เอ้ยย่าเอ้ยทวดเอ้ย
หกแปดเป๊ะเลย
เออ
คักๆ
นครเวียงจันทน์บ้าน
เอา
เก่าปู่คนละย่าคนละสาธุ
สาธุให้แม่นจ้ะ เสียงเสียงตรงๆเด้อโอ้คือสิออกไว้เสียวันนี้โอ้ยคือสิของ่ายแต่เนาะบัดนี้เนาะ
เอาไว้โดนเสียเวลาเพิ่นว่า
อืม โอ้เพิ่นคือสิบอกว่า ห่วย บ่เว้าเป็นภาษาเขมรเด้อนั่นน่ะ ว่า จักสิมาชื่อว่าจั่วสนำเพลิงพะนะ โอ้อย่าว่าอย่าว่า
โอ้บ่มีอัน
อืม
บ่มียาสูบเด้อปู่
จั่วสนำเพลิง
พวกผมก็บ่ได้ฮอดเขาไฟมาปู่ งวดหน้าห้ารุ่นเด้อปู่ให้ไปซับงวดนี้ก็ได้อันตัวสนามเพิ่งงวดหน้ายังเอาเนาะปู่เนาะ
โอ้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 
ให้ลูกหลานถือซะ โชคลาภมาแรงวันจันทร์นี่ครับผมออกสองทุ่มครึ่งเด้อปู่
โอ้โอ้โอ้ อืม
ตัวสนามเพิ่งเดี๋ยวผมจะนำมาเด้ออีพ่อข้าพระเราะเข้าใจเยอะครับตัวสนามเพิ่ง
เอ้ย อืม
เออ เดี๋ยวจะเอามาฝากจูอยู่ดอก
โอ้ โอ
แต่ว่ามือ้นี้มามือเป่าครับผมลืมหน้าหลวงหลัง
โอ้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 
เลยมาหาปูมือเป่าครับผมมือแรงปู
อ้า อืมอืมอืม
นครเวียงจันทนาลาวพัฒนาพนาปู
อืม เอาเอาเอา
ตัวแมนตัวใช่ตัวถือใจเด้อยาเด้อปูเด้อจะเอามาบอกซื้อทีเดียวคอยได้เงินตาใส่ใส่ถุงแมงให้มาสามหลักเลยบัดนี้
อืม อื ม อืม
ปูคือเห็ดคักเห็ดเนี่ยจังบัดนี้ จับจังได๋ล่ะปูบัดนี้
อืม
โอ้ยบอกผู้ขานี่แฮงปึกหน่อยปึกบ่ไหลมันปึกหน่อยนั่นแหละ
อืม
มันปึกหลายปูเจ้าสนามเพิ่งผมจำได้ครับเดี๋ยวจะมา ปูเอ้ย
จั่วสนำเพลิงจุจุจุ
โจ้สนามเพิ่งโอ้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 
อืม อืม
ครับครับโอ้แม่นนะปู
อืม
โอ้แม่กัน สามตัวเลยพี่น้องป้องไปได้โจ้สนามเพิงพนะเอพอแล้วอยากสูบยาครับผม แล้วอยากดูดยาพอดีพอข้าผ้าเลาะผ่อนบ่ได้ก็ถอดกับไฟบ่ได้ยาสูบมาก งวดนางวดรุ่นนี่ครับท่านผู้ชม ให้เบิ้งคักๆเนาะครับเนาะ นั่น มีเลขหยังตัวเลขหยังกับเบิ้งเอานี่เนาะนะครับเนาะเพิ่นให้มาแล้วครับผม เอา อีปูเพิ่นว่าโจสนำเพิ่งเพิ่นอยากดูดบุหรี่ครับดูอยากสูบยาอยากได้มีกับไฟ
อืมอืม
บัดนี้อีพอข้าพาเลาะเพิ่นบ่มีเพิ่นบ่ได้เตรียมมาเพิ่นคนบ่สูบยาแต่เขาเอางวดหน้าที่มาฝากมาตอนเด้อปูขอให้เป็นความจริงเด้อท่านผู้ชมนี่เบิ่งเอาคักเด้อครับเด้อนี่เด้อเอา มันมีเพิ่นให้มาหกเจ็ด สองเพิ่นนะ เอา จากลาวจากไทยล่ะผมบ่เข้าใจนำละเอาเรียนทั้งสองอันโลดครับผมสาธุเป็นอย่างบุญอย่างคุณปู่เอ้ย ผู้ข้าขอนมัสการปู่ ปู่ให้มาแล้วก็ถือเป็นความจริงบ่มีแนวขิงขัดแล้วผู้ข้าเอ้ย อันให้มาอย่างไรก็ถือใจสีจังซั่นเด้อปู่เด้อ ที่พอข้าพระเราะครับผม มาจากฝากเสียวฟังกำพุ่นละ เออเออเออ อืม อืม สิถึงฝากเสียวครับผม เอาปู่ว่าจังไดเว้ามาจามาผมจะได้จับ ใจความได้ว่าสิ ถ้าจะมีโชคมีลาภก็สิเอาแนวมา ถวย ถวาย สินบนตัว ครับครับผมจำได้จำได้ครับ ครับครับครับผมครับครับบุหรี่บุหรี่ครับผมจ้าถูกอีปูบอกก้มในในอ๋อเข้าใจแล้วครับ <laughs> น้ำหอมน้ำหอม <laughs> น้ำหอมครับน้ำหอมอ๋อมีครับมีมีครับมี น้ำหอมน้ำหอมพาเข้าพาปลา น้ำหอม น้ำหอมนะปูเนาะ น้ำหอมเนาะโอ้ครับครับผมเข้าใจครับเข้าใจครับผมเข้าใจครับ ครับครับกับบุหรี่บุหรี่กับ กับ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 เหล้าไห เหล้าเหล้าครับผม ครับอ๋อ อ๋อ ใกล้บ่ครับ ครับครับเข้าใจครับครับเข้าใจ เข้าใจแล้วบุหรี่ อ๋อพันพันบุหรี่พันบุหรี่พันครับผมผม โอ้เขี้ยวเขี้ยวอะไรปู่อ๋อ เหล้าโทเหล้าโท เขา ผ้าเขาผ้าเขา เขี้ยวเขี้ยวยำยำโอ้หมากหมากโอ้ย <laughs> อย่าเอ้ย หมาก เขี้ยวหมากครับผมเตรียมพร้อมแล้วครับผม บุหรี่กับหมาก ผ้าหมาก อ๋อครับสาธุผมเข้าใจเลยครับ <laughs> ผ้าหมากผ้าหมากครับปูยาผมเข้าใจยาเลยบ่นี่ผ้าหมากครับผมขันหมากขันผู้พะนะขันยาพะนะ เอา เอาขันบ่ใบมาผมก็จำ บ่ได้เนาะเพราะว่าซื้อกันทั้งใบเนาะครับเนาะสาธุเด้อปู่เอ้ยยายบัดนี้ถูกยิงถูกอย่างก็เอวังด้วยประการนี้ฉะนี้ได้ปู่ พี่บัวข้าพ่อเราะก็จะได้กล่าวคำขอกมาพุทธคารวตาธรรมคารวตาสังฆคารวตาหาเดียสื่อสารกันแนวไหนกับยากับปูกับถวดบ่ถือกันบ่เข้าใจกันก็เอาโหสีกันแก่อีพ่อข้าพ่อเราะกับปูผลมาขอเด้อนี่ครับผมเออภาษาใบก็หูแน่บ่หูแน่ครับโจะสนั้นก็คือสิเป็นสูบยาอันนี้ผมถวายปูไปแล้วแต่ว่ามื้อนี้บ่มีกาไฟมาจุดครับผม มือเป่าขอหลอมาขอโชคขอลาภเอาหลังจากนั้นก็จะได้มาปู ทุกขปตาจะนิพทุกขาปยปตาจะนิพยาโสกปตาจะนิพโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโนเอตาปตาจะอัมหิสัมปทังปฏิสัมปทังสัพเพเทวาโนโหตุสัพพสัมปิ ตุปัจจยะสีลังละกันตุสัพพทาปังตาสัพพทาหันตุคัจฉันตุเทวตากาล ตาปฏิกานันตตัง ปโลสาธุเตโอเอเอา อำนวยอวยชัยทรงพร ทรงคำจาไว้กับยา กับปูกับถวดกับเทวดาอารักษ์อาราม ที่พอข้ากะ สื่อสารด้วย ตัวบาลีไปแล้วถือแน่พิษแน่ก็โหสิกรรมสาธุ พ่อเราเด้อบัดยาเอ้ยบัดเฮาอวยตัว
อืม โอ้ย
ยาละให้ล่ะว่าขันหมากขันผู้มา
โอ้
เฮาก็บ่ได้เตรียมมานี่ ได้มาละสาม โอ้จะแม่นแม่น แม่นแท้ๆเด้อบัดนี้คนชิงลุกหยาบๆไป มันเดี๋ยวบ่ทันเขา
ไป
เอาครับ เก็บของเก็บของ เก็บของเก็บของไปไป เอาเอา ไปไปเก็บของไปไป
แม่นอีหยังล่ะ
เอาไปที่นี่แล้วถึงเอาไปเองดอก
โอ้ ดี
ไปเที่ยวผมเอากล้องเอากล้องเอากล้อง
เอา นะ เอาไปหยิบเอา
เข้ากลับเข้ากลับ
เด้อปู่ย่าตายาย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะเด้อป้าทิพย์ Channel ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ป้าทิพย์ Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะขอคนละไลค์ละแชร์โชคดีรวยๆเฮงๆปังๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ น้ำใจที่กดไลค์กดแชร์ป้าทิพย์ Channel ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ